สวัสดี สวัสดีนะคะเรียนเล่นๆใช้ได้จริงกับจุ๋มคลิปนี้นะคะ จุ๋มก็มีประโยคที่น่าสนใจในชีวิตประจำวันที่เราสามารถที่จะจำเอาทั้งประโยคไปลองใช้ลองพูดกันได้เลยนะคะ เรามาดูประโยคที่1กัน ถ้าเราจะถามเป็นภาษารัสเซียว่า คุณรู้ไหมว่าคำนี้หมายความว่ายังไง เป็นภาษารัสเซียเราก็พูดได้ว่า Вы знаете, что означает это слово? Вы знаете, что означает это слово? Вы знаете, что означает это слово? นะคะประโยคที่2ถ้าเราจะพูดเป็นภาษารัสเซียว่ามันแพงเกินไป เราก็พูดว่า Это слишком дорого. Это слишком дорого. Это слишком дорого. ถ้าเราจะพูดว่ารอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็พูดว่า Подождите секундочку. Подождите секундочку นะคะ Подождите секундочку. ถ้าเราจะพูดว่าขอโทษด้วยนะคะที่รบกวนคุณขอโทษด้วยนะครับที่รบกวนคุณ เราก็พูดว่า Простите, что беспокою вас. Простите, что беспокою вас. Простите, что беспокою вас. นะคะ ถ้าเราจะพูดว่าผมกำลังหาป้ายรถเมล์อยู่ หรือว่าฉันกำลังหาป้ายรถเมล์อยู่ เราก็พูดว่า Я ищу автобусную остановку. Я ищу автобусную остановку. Я ищу автобусную остановку. นะคะถ้าเราบอกว่าผมเอาอันนี้ หรือว่าฉันเอาอันนี้ เราก็พูดว่า Я беру вот это. Я беру вот это. ทีนี้คำว่า вот กับคำว่า это เนี่ย บางทีเขาจะพูดกลืนกันเป็นคำเดียวนะคะ เป็น вот это вот это แบบนี้นะคะ Я беру вот это. Я беру вот это นะ ฉันเอาอันนี้ ผมเอาอันนี้นะคะ ถ้าเราจะพูดว่าผมต้องการลองเสื้อเชิ้ตตัวนี้ หรือว่าฉันต้องการลองเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะคะ เราก็พูดว่า Я хочу примерить эту рубашку. Я хочу примерить эту рубашку. Я хочу примерить эту рубашку. นะถ้าเราจะพูดว่า ผมต้องการจองโต๊ะ หรือว่าฉันต้องการจองโต๊ะนะคะ เราก็พูดว่า Я хочу забронировать столик. Я хочу забронировать столик. Я хочу забронировать столик นะคะ ถ้าเราจะพูดว่าผมไปก่อนนะครับ หรือว่าฉันไปก่อนนะคะ เราก็พูดว่า Мне пора. Мне пора. Мне пора นะคะ ผมไปก่อนนะครับ หรือว่าฉันขอตัวก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าผมต้องการล่าม หรือว่าฉันต้องการล่ามนะคะ เราก็พูดว่า Мне нужен переводчик. Мне нужен переводчик นะคะ Мне нужен переводчик. โอเคค่ะ คลิปนี้จุ๋มก็มีประโยคที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องLearnNana ของจุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ